วันนี้มาอีกแล้วนะคะทุกคนจ๋า สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ ป่านี้เห็ดเยอะเลย ดู ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนจ๋าดู สวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆ มาช่วยกันเก็บเห็ดนะจ๊ะ อืม โอ้ ดอกใหญ่มากเลยวันนี้ โอ้ เห็ดป่านี้ มาเจอป่าเห็ดนี้ดอกใหญ่มากนะคะ ดู ดูนะจ๊ะ อันนี้ดอกใหญ่แล้ว ป้านุชก็จะเก็บเลย ป่านู้นเมื่อวานนี้นะ ไปมาไม่มีเห็ดเลยอ่ะ นี่ วันนี้เห็ด ป่านี้เห็ดเยอะ เห็ดใหญ่ มันก็เป็นดวงนะคะทุกคนจ๋า ดวงที่ว่าจะไปเจอเห็ดน้อยเห็ดใหญ่นะ ถ้าป้าเจอเห็ดใหญ่ป้าก็จะเก็บเลย ถ้าเจอเห็ดน้อยป้าก็ไม่เอา เพราะว่า มันเป็นดงเลยแหละ แต่ว่าป้าเก็บไม่ได้เพราะว่าดอกเล็กมาก อันนี้ดอกใหญ่ ป้าต้องเก็บไปเลยนะ ทุกคนจ๋า ดูนะ ป่าเห็ดบ้านบ้านสวีเดนเนาะ ประเทศสวีเดน เห็ดเขาก็จะขึ้นตามเนี้ย ไม่น่ากลัวนะจ๊ะ ทุกคนจ๋า ถึงจะมีเก้งมีกวางก็ไม่น่ากลัว เขากลัวเรามากกว่า เขาก็ไม่อยู่แล้ว ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงป้านุช ทำคลิปวิดีโอ เขาก็วิ่งแนบไปแล้วจ้ะทุกคน <laughs> เฮ้ย นี่ มาป่านี้ ป่านี้ป้าก็ลุยเก็บซะเลยนะ ทุกคนนี่ดู หญ้าเขาจะปิด ถ้าเมืองไทยแบบนี้ก็จะดีเนาะ เออ ที่สวีเดนนี่เขา อิสระมากๆ ไม่หวง ไม่หวงเห็ด ไม่หวงเก็บ เป็นประเทศที่ว่าใจดี แต่ที่อื่นไม่รู้นะ เขาให้เยอะหรือเปล่า แต่ป้านุช เก็บทุกวันก็ได้ทุกวันนะ ถ้าฝนเลิกตก นี่ ก็อร่อยดีนะ วันนั้นเอาไปทอด เอาไปทอดกินก็อร่อย แฟนบอกอร่อยมาก <laughs> ฝรั่งชอบกินเห็ดทอดเผ็ดๆ ป้าก็ใส่พริกแกงไปด้วยนะคะ เขาบอกอร่อยดี วันนี้เลยมาเก็บไว้อีก อือ Titta här,
Mm.
min älskling.
Mm. Ja, här, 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 här.
Ah.
Good, and big.
โย
Stora.
โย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 
Ja.
ฝนมันเปิดหน่อยนึง ไม่รู้จะตกตอนไหน แต่ก็แย่งกันกับฝนนี่แหละ นี่ถอนออกมาเลย <laughs> เดี๋ยวเอามีดตัด อืม มีดตัด
Nej.
<laughs>
Kaputt. Nej.
แย่งกันเก็บ <laughs> เด้ที่จะแฮ
Ja, ja, ja. Jag...
เด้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 
Ja, ja, ja. Jag kommer här.
เออ
Jag kanske börja här.
เก็บไปเยอะแยะเลยเนี่ย ชอบกินก็ต้องรีบชอบเก็บนะจ๊ะ อืม อืม เพลินไหมล่ะ <laughs> หน้านี้ก็จะมีเห็ดแบบนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า มีแต่เห็ดดำเนี่ย เห็ดอย่างอื่นไม่มีแล้ว อีกไม่ประมาณอาทิตย์ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็หมดแล้วไม่มีแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวก็หมดแล้วแหละ อืม มีเองเกรง
Ja. What?
เฮ้ย
Hej, hej.
<laughs> แกเก็บเห็ด
Ja.
<laughs> ยังไงก็ขอฝากกดติดตาม
Arbeta.
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ป้านุชด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย
Hej då.